ตอนนี้ชกมวยก็แหมประสบความสำเร็จสุดๆครับ มาเป็นหัวหน้าคณะก็โอ้โหดูมาเรียกว่าวันนี้ ทำซับอ่ะดูประวัตินิดนึงนะครับไปแดงเสือดำสาวิสิทธิ์ครับสิบแปดปีจากยโสธรครับ หัวหน้าคณะก็อดีตยอดมวยดังเลยครับแต่ว่ายอดมวยอีกหนึ่งท่านก็คือขุนศึกติดเจริญทรัพย์ครับ นายเตวิทนากลางครับสิบแปดปีจากนครราชสีมาก็คือโฟวินนะครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์
พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับครับเชื่อว่าคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ในสายงานของเพชรยินดีครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนะครับ
โอ้โหสองวันติดเลยครับวันเสาร์วันเสาร์สิงห์บุรี พีเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเกียร์ไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยนะครับพร้อมด้วยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยส
แล้วนะครับเดินขยับเร็วขึ้นมาดูว่าเสือดำมีหมัดซ้ายก่อนนะครับเป้าหมายนี่อยู่ที่วงในแน่แต่ยังเข้าไม่ถึงตัวแหละครับ
ส่วนน้ำเงินเพชรนา
ครับทิ่มตรงๆถือว่าหนักแรงโอ้ช่วยสกัดทำลายจังหวะไปเรื่อยครับนี่เลยครับโอ้ช้านี่ก็เริ่มจะออกแข้งขวา
หนุนกันเข้ามาครับเอาถีบไว้ครับเพชรนาคาโดนเจาะเยคู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลาครับเอาในยัดเข้าไปครับเอาละครับถ้าเกาะได้ถ้าติดตัวเมื่อไหร่
ชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีอสมุนไพรสุกกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่งคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกที่สามนี่เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับเริ่มจะเบียดได้จับเพชรนาคาเสือดำนี่สายนี่ถือว่าหนักแรงเลยนะครับเตะสายแทงสายแล้วก็มีลูกเตะเจาะยางเอาเริ่ม
เลยครับวงนอกเป็นของมุมแดงแน่นอนครับแหมซ้ายกันเนียนมากๆครับส่วนตอนนี้ยังอัดฉีดเข้ามากันได้ครับทางแอปพลิเคชัน พราย ที วี
กัดไว้ครับเสือดำทว่าเพชรนาคาโอ้ยมาดูครับเอาจับได้
ได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับแต่อยู่มีหมัดนำมีแข้งขวานำไปก่อน
ดีทาง True for You ของเราครับ ครับซ้ายขึ้นลำตัวติดตัวครับ มีศอกใกล้ๆมีศอกคืนมาขวางอยู่ไม่อยู่กำแพงจะแตกหรือเปล่าครับพัก
ครับ โอ้โหขวา ไปเรียนมวยครับหาเรียนเชิญได้ที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพัท
ดูว่าเสือดำเองทีมงานนี่ก็บอกนะครับ เพชรนาคาเอาละครับพยายามจะเบียดสวยครับ
กว่าจะถึงตัวนี่เสือดำแกไปก่อนนะครับด้วยครับ วันนี้จะประเดิมสีเสื้อใหม่ได้ไม่ได้ครับ
อ่ะนี่ครับ ว่าเดินมาต่อยลำตัวมาจิ้มไปก่อนถูกต้องแล้วครับมีอาวุธนำแบบนี้ครับมันจะเดินไปคว้าอย่างเดียวนี่จะโดนสวนออกมาก่อนเพราะฉะนั้นมานะ
วนไปรอบๆเวทีเอาละครับเพชรนาคาพยายามจะเบียดจะลุยให้เร็วนะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดก่อนนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันเอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีได้โอ้เสียงเชียร์นี่มาแล้วครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องอย่างที่
ไม่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเนี่ยครับกว่าจะเข้าไปถึงตัวก่อนนะครับโยนเข่ามาอ่าประชิด
เดียวครับเพชรนาคาโอ้ยมาดูครับมานาย นายครับยัดบา
เป็นสีได้โดยสวยเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยได้อีกแล้วนะครับแต่เอาเท่านั้นแหละครับเบียดเข้าไปมีหมัดนำไว้ก่อนด้วยโอ้โหล้วงลำตัว
นี่ครับอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนะครับเวทีมวยยอดยิ่งมราชภัฏสารคามนะครับศึกดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานการกุศลครับ ก็รายได้
เดียวแล้วนะครับ พยายามจะเบียดเข้าไปจะใช้ความเก๋าจังหวะฝีมือคืนแต่ละดอกนี้เนื้อเนื้อเน้นๆเตะซ้ายเอามาดูวงในจับได้ก็มีลูกขวาง
ไม่ได้เลยนะครับเพชรนาคา ตัวกว่าจะเข้าในปล้ำตีเข่าได้เสือดำทอแทนไทยครับมาแกออกนี้นี่เรามีนัดกันนัดใหญ่ๆนี่ก็วันหนุนหลายท่านเลยนะครับที่กำแพงเพชรจัดนัดใหญ่ครับพี่เปิ้ล
นะครับพี่เปิ้ลนคร นี่ครับคีแมนคนสำคัญเลยโอ้แต่ว่า
หนังเนรมิตหนังฟิล์มด้วยนะครับประเดิมสีเสื้อสวยงามนะครับเสือดำทอแทนไทยครับแหมแบบนี้ ไปรับติ๊บเลยครับ ที่มี